ไอศครีม
ร่วมงานวันนี้ก็
ขนม
เอ่อทางเรา <laughs> ทางเราเลยของหวาน
เออหวานหวาน
ได้ดูคอมเมนต์บ้างไหม
ค่ะแบบได้ได้ลองได้ได้ลองเป็นเชฟด้วยอะไรอย่างนี้
ครับ พวกคุณช่วยกันเธอหมดเลยนะว่าชามเธอแบบน่ารักสดใสมาก
ใช่ใช่ก็ได้ลองชิมแล้วอร่อยมากเลยค่ะ เข้มข้นแต่ว่าไม่หวานจนเกินไป
เหมาะเหมาะกับเอ็ม วี มากอะไรเงี้ย
Don't hold back ครับ คือเราเข้าใจแล้วทำไม Don't hold back เพราะว่าเวลาที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยเราไม่สามารถหยุด
ชอบในสไตล์ หล่อตั้งแต่
หยุดไม่ได้
ได้
อ่าก็แบบกินอย่าง
<chuckles> หยุดกินไม่ได้
ต้องกินให้หมดเลยครับในทีเดียว เพราะว่ามัน creamy มากอร่อยมาก
มา
ใช่ได้ลองทำด้วย ได้ลองทำด้วยก็เอ่อ
แต่ภาพเอ็ม
ผมว่าอาจจะไม่ถนัดแก้วน่าจะถนัดกว่า
วี ออกมาเป็น moment หวานๆเยอะมาก
<laughs> ผมถนัดทานมากกว่าครับ ไม่ถนัดทำ
ใช่ ๆ ก็ ก็ แก้วว่าเหมาะกับอากาศบ้านเราพอดีเลยเนาะ
พอเป็นแฟนก็เห็นภาพเขาทันทีเลยว่าไอ้กิ๊กจริงมาก
ให้ฝากหน่อยครับ
ค่ะ
สำหรับใครที่สนใจที่ดาชครับ
อ๋อ ก็ฝากด้วยนะคะ ก็เป็นสองแบรนด์โปรดของเราเลยที่ไม่คิดว่าเขาจะมารวมตัวกันนะคะ
เขาไปเขาเห็นแล้วเขาว่าไงบ้าง
ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ Häagen-Dazs กับ Kirani นะคะ
เคมีเคมี
อ่ะ
ขยับเสีย
อา
ขยับข้างหน้าหน่อยครับ
เขามีติวเราก่อนไหมก่อนที่จะไป
อ่ะ
เขามีติวเราบ้างไหม
ล่าสุดครบรอบ
เรื่องสไตล์
ครบรอบสามปีเนาะการแต่งงานของเรา
เป็นไงบ้าง
อืม
ลงรูปแบบ
เป็นไงบ้างครับ
อืมเหมือนแบบย้อนย้อนตั้งแต่เริ่มต้นเลยเวลาเราไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ครับครับ จริงๆมันคือวันครบรอบที่ผมไปที่บ้านแก้วพร้อมกับ
หลังจากนี้เราจะได้เห็นผลงานการแสดง
ที่บ้านผม
เพิ่มตาม
เพื่อไปขอแก้วแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แล้ววันแต่งงานจริงของเราก็คือหลังจากนั้นอีกประมาณสองสามเดือนมั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็คือวันที่เราไปขอเขา
ไม่ขออะไรอย่างงี้
เออไปเซอร์ไพรส์เขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเออเราเราได้ลงรูปไปปุ๊บอะมันเหมือนย้อนย้อนกลับไปในอดีตมันรู้สึกยังไงบ้างคะแก้วเอง
ก็รู้สึกว่าเวลาผ่านไปไวมากมันเหมือนแบบเพิ่งผ่านมาไม่นานนี้เอง
ฝากผลงานเลยครับช่องยูทูบด้วยอะไร
อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ โอ้โฮ สาม ปีแล้วก็เร็วมากเหมือนกัน
มี เออมีของขวัญอะไรให้กันไหมคะหรือเออ
ของขวัญ อืม ไม่มี <laughs>
เซอร์ไพรส์ไงเซอร์ไพรส์อีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราไม่เน้นให้ของขวัญกัน
เออ
เราเน้นพาพาไปเสริมสวยกันดีกว่าใช่ไหม
อืม พาไปฉีดหน้า บ้าง <laughs>
<laughs>
นี่เป็นของขวัญที่มีค่ามากเลย
ครับ ใช่ครับพาไปนวดพาไปอย่างนี้มากกว่า
ใช่ๆใช่
เป็นแนว service มากกว่า
เป็นไงคะสามปีแล้วความรู้สึกของเราทั้งคู่ ในการใช้ชีวิต
ถ้าถ้าพูดความจริงไปเดี๋ยวเอ่อทางบ้านเขา
อืม
เนี่ย
จะอ้วกเอานะ
เอ้ย แสดงว่าหวานแน่นอนหวานเป็นไอศครีมวันนี้แน่นอนเลย
<laughs> แน่นอนแน่นอน
เออ
เป็นไงครับหวานไหมครับ
แน่นอนไหม
ค่ะ หวานดีค่ะ
เออ
หวานไม่มาก หวานไม่เลี่ยน หวานไม่เลี่ยน
อ่า
อืมเขาสม่ำเสมอดูแลใช่ไหมคะแก้ว
ก็เราก็ดูแลกันและกันทั้งคู่ค่ะ ก็แค่ว่าถือว่าสบาย
ครับ
ๆ เนาะ เราไม่ได้มีความคาดหวังอะไรกันว่า เฮ้ย แบบคุณจะต้องดูแลฉันทุกอย่างนะ เพราะว่าตัวแก้วเองก็เป็นคนที่แบบเป็นผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้ประมาณหนึ่ง เราก็แบบ ก็ช่วย ช่วยกันดูแลกันและกันมากกว่า
ต้องปรับจูนอะไรมากขึ้นสามปีแล้ว
อืม
โอ้ปรับจูนกันอยู่เรื่อยๆครับ
เออใช่ๆ
ผมว่าปรับจูนไปตลอดชีวิตเลย
<chuckles> ใช่
คิดว่าเพราะว่ายังไง เอ่อต่อให้เราอยู่ด้วยกันทุกวันนะแต่ว่าผมว่าคนสองคนยังไงก็จะคิดไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าไอ้เรื่องปรับจูนพวกเนี้ยผมคิดว่าเป็นเป็นความสนุกอย่างหนึ่งใน relationship
ใช่
เป็นความสนุกที่แบบ
ชอบทะเลาะแหละ ชอบทะเลาะ
ไม่ไม่
<laughs>
เป็นเป็นเป็นเรื่องอะไรอ่ะพี่โทนี่พี่แก้วที่ต้องปรับจูนเรามีอะไรเล็กน้อยหรือว่าอะไรครับ
การกินกันอยู่การปรับความเข้าใจหรือแบบอะไร
ผมว่าผมผมว่าพอเป็นหลังการแต่งงานมันเป็น detail เล็กๆน้อยๆเลยนะแบบเอ้ยใครจะล้างจานใครจะแบบซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยเรามาคุยกันแบบเอาเคลียร์เลยไหมอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นเรื่องแบบนิดๆหน่อยๆเลยครับที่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 เหมือนกับว่าพอ
ใช่ เออ ใช่ ใช่ๆ
ชีวิตคู่ต้องเจอ
คน อ่าพออยู่ด้วยกันเนี่ยมันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วซึ่งอ่าบางอย่างเราก็คุยกันแค่สองคนก็พอไม่ถึงขั้นต้องมาให้สัมภาษณ์
เอาแบบความรักความรักอะไรอย่างนี้เนาะแล้วส่วนใหญ่
ความรัก
ครับ
ใครเป็นใครเป็นคนทำคะล้างจานซักผ้าอะไรอย่างนี้
อ่า ก็โชคดีที่ว่าเราทั้งคู่ถนัด อ กันคนละอย่าง อะไรเงี้ยเราก็อ่า
อ๋อแบ่งกัน
ล้างจานไป เขาก็ซักผ้าไป อะไรอย่างงี้ก็
ครับ
ก็แบ่ง ๆ กัน
นี่คือโซนครัวเขาจะอยู่โซนครัวทำอาหารแล้วก็ล้างจานอะไรเงี้ยครับเราก็อยู่โซนตู้ซักผ้าโซนพับผ้าโซนตู้เสื้อผ้าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อืม
มันมัน
สามปีแล้วยังไง
อ๋อ
เออ
โอ้รอเหรอ
เหรอ
หลายคนลุ้นอยู่ว่าแบบเออแบบ
เป็นคนลุ้นอยู่
ครับ
อืม
เป้าแพลนอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่มีหรือยังเอ่ยครับ
ยังไงดีอะจ๊ะ
ยังไง
เอ
<laughs>
อตัวตัวแก้วเองอยากอยากอยาก
อืม
เอออยากมี
มีน้องหรือพร้อมอะไรอย่างนี้ไหม
อืม ตัวแก้วเอง คือเอาจริง ๆ เรายังคิดภาพไม่ออก เพราะว่าตอนเนี้ยแบบเราก็ไปโฟกัสที่เรื่องบ้านเสียส่วนใหญ่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า เออ อยากให้บ้านเสร็จก่อน แล้วก็คิดว่าถ้าบ้านเสร็จก็น่าจะมีเวลามาคิดเรื่องนี้มากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่โทล่ะคะคุณแม่บรรเย็นอยากได้หลานหรือยังอะไรอย่างนี้หรือว่าคุณแม่
<chuckles>
ก็อืมใช่ก็ก็จริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับทางคุณแม่อะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็เขาก็ให้อิสระเราแหละในการ
แบบ ชิลๆอ่า
อืม
อยากอยากคิดอยากมีเพราะเอ่อสุดท้ายแล้วก็เราก็ต้องเลี้ยงดูกันเองอะไรเงี้ยเนาะเออถ้าถ้ามีถ้ามีอะไรเงี้ยแต่ว่าณปัจจุบันเราก็ยังมีก็คุยกันก็ยังมีอีกหลายๆที่ที่เราอยากเดินทางไปด้วยกันก่อนเพราะว่าถ้าเกิดพอมีปุ๊บเราก็อาจจะต้องพักสักสองปีสามปีอะไรเงี้ยกว่าจะได้เดินทางอีกครั้งอะไรเงี้ยอืม
อืม อืม
เรื่องเรื่องอายุอะไรอย่างนี้แบบว่าเราก็ไม่ได้ห่วงอะไรใช่ไหมคะเพราะว่าเทคโนโลยีตอนนี้มีแบบเพียบ
อืมอายุ
เราเราก็จะไม่ยอมแก่ครับเราก็จะเด็กลงเรื่อยๆทุกวันเราจะพยายาม
<laughs> เข้าคลินิกตลอด อย่างเงี้ย <laughs>
<laughs> ไม่ยอม
จริงๆมีวางไว้ไหมคะว่าอีกกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอายุเท่านี้
จริง ๆ ก็ไม่ได้วางเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
อืม
เออ แต่ว่าตอนนี้ก็ยัง ยังไม่ได้คิดกัน อะไรเงี้ย ถ้า ถ้าหลังจากบ้านเสร็จก็น่าจะ อาจจะมีเวลาคิดมากขึ้น ใช่
แต่คือคืออยากมีใช่ไหมฮะ
อะไรอ่ะ
อยาก
สะกิด
อยากมี
มีไหม <laughs>
กันด้วย
<laughs> อยากมีอยู่
อยากมีไหมเหรอ
หรือว่าหรือว่าอยากมี
อยากมีไหม
ตอนนี้
อยาก
อืม
ยังคิดไม่ออก
กี่กี่เปอร์เซ็นต์
ใช่
ยังคิด
นี่ให้กี่
เออ
ไม่ออก
เปอร์เซ็นต์
นะ
คือ
ดีอะ
นะตอนนี้กี่
เอาจริงๆตอนนี้ห้าสิบห้าสิบมีก็ได้ไม่มีก็ได้
ห้าสิบห้าสิบ อ่า
อืม
ขอหวานๆกันสองคนพากันไปเที่ยวก่อน
ใช่ตอนนี้มันเหมือนแบบว่าเวลาเราจะไปไหนมัน flexible มากๆอะไรเงี้ยแบบอยากไปไหนก็ไปไม่มีห่วงต้องมานั่งแบบว่าคิดเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
แต่คนเขารออยู่ปะมีกันเลยดีกว่าไปตอนเนี้ย
อ่า
คนเขารออยู่เยอะมากเลยอ่ะ
อัปเดตเรื่องบ้านหน่อยพี่โทนี่พี่แก้วเรื่องบ้านเรื่องบ้านหน่อยครับตอนนี้เออบ้าน
เออ เรื่องบ้าน
ค่ะ
ครับ
ถึงไหนอะไรไงแล้วเอ่ย
พี่โทบอกว่าปลงแล้วปล่อยเลยอะไรอย่างนี้ตอนตอนที่แก้วให้สัมภาษณ์ล่าสุด
ที่ เออพี่แก้วบอกว่าปล่อยแล้ว
มันมันแบบ
ใช่ใช่
เครียดใช่ไหมคะหรือ
คือก่อนหน้านี้เราเราจะเอาเรื่องของเอ่อไทม์ไลน์เป็น priority คือเป็นหลักเลย เพราะว่า เราอยากรีบเข้าไปอยู่แล้วแล้วเราอยากรีบแบบปลูกผักกินกันแล้วอยากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพอช่างเขาเข้าออกเราก็ขี้เกียจเดินไปทำสวนน่ะเออเราก็เลยอ้าวเดี๋ยวรอบ้านเสร็จดีกว่าเพราะว่าเรามีเรามีเป้าหมายว่าเราอยากจะมีสุขภาพที่ดีมากๆแล้วก็อยากจะ
อืม
มีอาหารที่ที่ปลูกกินเองในพื้นที่ของเราอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้สุขภาพดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอบ้านไม่เสร็จสักทีก็ไม่ได้ทำสักทีอะไรเงี้ยก็เลยแบบไปแบบเครียดกับการที่แบบเมื่อไหร่จะเสร็จอะครับเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยจนจนตอนหลังนี้เราก็อืมไม่เป็นไรก็ แล้วแต่ แล้วแต่เลยแต่ว่าเราต้องต้องเฮ้ยเราเรา
แล้วแต่
คือเคยมีคนเข้าใจผิดในสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าแบบเฮ้ยเราไปเอ่อไม่ไม่พอใจทีมออกออกแบบหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับทีมออกแบบนี่คือเป็นทีมที่เราโชคดีมากที่ได้ทีมนี้มาช่วยเหลือเราตั้งแต่แรกจนจนวันนี้เลยแล้วเขาก็ยังช่วยดูอยู่แล้วเขาก็เป็นคนช่วยหาทีมผู้รับเหมาทีมใหม่มาให้มาจบงานให้เราด้วยอย่างเงี้ยซึ่งทีมนี้เนี่ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนรอติดตามทางช่องเราแล้วกันว่าบ้านเราเสร็จเราจะชวนทีมนี้มาสัมภาษณ์ด้วยเพราะว่าเขาน่ารักกันมากแล้วเขาก็ยังเป็นเป็นแก๊งที่แบบยังเด็กอยู่ยังยังเป็น เอ่อคนรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับแล้วก็มีแนวคิดที่ ล้ำคือเราอ่ะเดิมทีเราก็เป็นคนที่ เอ่อออกแบบบ้านเองเอ่อออกแบบออฟฟิศเองอะไรเงี้ย เราก็เลยลืมให้ความสำคัญกับเอ่อการ ต้องต้องจ้างจ้างทีมออกแบบอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้ครั้งแรกที่ที่เราจ้างทีมออกแบบ
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าอ๋อนี่นี่เองคือมันหลายอย่างที่เราคิดเองไม่ได้
ถ้าถ้าไม่มีถ้าไม่มีทีมนี้หนูว่าอาจจะยาวกว่านี้ <laughs> อาจจะไม่จบ
<laughs> อาจจะเละยิ่งกว่านี้ใช่ใช่
เออ ก็คือก็คือทีมออกแบบไม่ไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้แต่ทีมที่เป็น
ใช่ ใช่ไม่ไม่มี
อ่าผู้รับเหมาใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่
ใช่ใช่ก็คนละส่วนกัน
พี่โทนี่เปลี่ยน เปลี่ยนเจ้าแล้ว
เปลี่ยนผู้รับเหมาแล้วครับเป็นเป็นทีมผู้รับเหมาที่ที่เข้าใจทีมออกแบบนี้ว่าเขาเคยร่วมกันมาร่วมงานกันมาอะไรเงี้ยคือเอ่อเขาละเอียดมากเขาแบบ
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เราคิดว่าเราละเอียดแล้วแต่ผู้รับเหมาคนเนี้ยเขามาชี้จุดเลยว่าเฮ้ยตรงนี้ไม่ได้นะครับอะไรเงี้ยจะให้ผมแก้ไหมอะไรเงี้ยเราแบบโอ้
เออ อ่า
happy เลยอย่างเงี้ยเออ
คาดว่าจะเสร็จหรือว่าจะแบบมีกำหนดอะไรให้เขานานแค่ไหนคะ
ส่งงานอะไรอย่างเงี้ย
อาทิตย์หน้าครับอาทิตย์หน้า
อ่าใช่ใช่ใช่
เดือน
ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไวมาก
<laughs> เอาอีกแล้วคาดหวังอีก
ใกล้แล้ว
ไวมาก
แล้ว
สาธุ
แก้วสาธุนะเออคือมันทำให้เราสบายใจเลยหนังคู่
มันจะต้องแบบ
อืม
<laughs> นี่ผมมีช็อกโกแลตติดฟันมาเนี่ย
เอ้ยไม่ไม่ไม่
ไม่มีไม่มีโอเคโอเค
<laughs> รู้สึกแบบเมื่อกี้เลียไปหวานหวานอ่ะ
เออ
ไม่ไม่ไม่เหลือ
ไม่มีค่ะ
โอ้
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี มัน
ถ่ายใหม่ได้ไหมอะ
ได้
<laughs> ไม่มีไม่มี
หมดไปเท่าไหร่คะหลังที่แบบ
อ่ะ เออมูลค่า
เสียหายอะไรใดๆเริ่มต้นกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยเออพี่
โอ
อื้
ย
ม
คือเราเริ่มจากต้องการประหยัดที่สุดนะเราเริ่ม่จากไอเดียนั้นนะฮะต้องการประหยัดที่สุดเอาไปเอามาผมว่าตอนนี้บานปลายที่สุดครับ
ใช บานบานมาก
เจ็ดหลักแปดหลักเจ็ด
ไม่รู้เลยครับ
เกือบเจ็ดแล้วแก้ว
ผมขอไม่รู้ได้ไหม
อืม เออ
เออ
ทำเป็นเบลอๆไปแต่ว่าก็ยังโชคดีที่แบบว่าเราก็ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยไม่หนักมากค่ะ
<laughs> อ่า ใช่ครับ
อ่ะพี่แก้วขอถามอีกเรื่องหนึ่งที่ล่าสุดเนาะมันมีคลิปรายการที่ไปออกกับพี่มะปราง
อ๋อ
แบบทราบข่าวอะไรอย่างเงี้ยแบบให้กำลังใจเขายังไงบ้าง
อืมให้กำลังใจยังไงอะคะก็ อืมจริงๆเราไม่ไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องนี้เยอะขนาดนั้นค่ะเพราะว่าจริงๆมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวเขาด้วยอะไรเงี้ยเราก็แค่แบบว่าอยู่ข้างๆเงียบๆไป <laughs> ก็รับฟังปัญหาแค่นั้นเลยค่ะไม่มีอะไรมาก
อืม
จริงๆคือรู้ก่อนถ่ายรายการไหมหรือว่า
คือเอออืมจริงๆเรารู้จักทั้งคู่ก็ก็รู้อยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็จริงๆเป็นเรื่องของเขาก็ให้เขาพูดเองดีกว่า
แต่ล่าสุดพี่สาวเมื่อกี้เลยพี่สาวของโอบเขาแบบโพสต์ข้อความที่ค่อนข้างแบบแรงนิดนึงเลยเนี่ยหลายๆคนก็เริ่มจะแบบโยงกันละอะไรอย่างเงี้ยเออเราเราเราเป็นห่วงเพื่อนไหมคะแบบทั้งสองเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อก็จริงๆเป็นห่วงทั้งคู่นะ
ผมว่าไอศครีมอร่อยดีนะ
เออ
ไอศครีมที่นี่อร่อยนะ <laughs> ผมว่าจริงสามรสใหม่นี่อร่อยมากใช่หวานเจี๊ยบหอม
ไปกินไอศกรีมจะได้ชื่นใจใช่ไหม เออ
เออ
แก้วก็คือเป็นห่วงเพื่อน
เป็นของเพื่อนเนาะ
อ่าเป็นเป็นห่วงทั้งคู่แหละค่ะแต่
อืม
ครับ
ว่าก็ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเนาะมีรักมีเลิกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ move on กันต่อไปเลยค่ะ
อ่ะพี่โทคะอีกเรื่องหนึ่งเรากำลังเปิดอ่า อี พี ที่ไปเยี่ยมบ้านคุณแม่
เอ
อ๋อ
เออ
อใช
อุ้ยติดตามเหรอครับโอ้ย
่
นะ
ขอบคุณมากเลย
คุณแม่อันนี้คือเป็นบ้านที่เราออกแบบ
น่ารักมาก ครับ
เองใช่ไหมคะ
อืม
เป็นบ้านของพี่แคนดี้แล้วยกให้กับคุณแม่บานเย็น
ใช่ครับ
อ่ะเล่าเล่าเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเป็น
ใช่ใช่ครับ โอ้ยขนาดในคลิปยังเกือบชั่วโมงให้ผมเล่าตรงนี้เหรอนานนะ
ก็เล่าแบบว่า
เรานิดนึง spoil spoil นิดนึงสั้น
อ๋อโอเค เอาสั้นๆ เอ่อคือคือพินดี้เขาทำ
สั้นๆเลยนะสั้น
สั้นๆนะ
เออ
ครับ
ฝากติดตามไง
พี่แคนดี้เขาอยากได้แบบ
ฝากติดตาม
เออ
ผมว่าฝากไปติดตามเพราะว่าในในนั้นจะมีรายละเอียดทั้งหมดเลยฝากไปติดตามในช่องของเรานะครับ ช่องชื่อว่าอะไรนะหรืออะไร
สองเดือนตึ๊ดๆๆอย่าง
แล้ว
ๆไม่ได้ลงนาน
นี้ ก็แสดงว่าเราก็
<laughs> เอออะไรนะ
ลืมไปหมดแล้ว
เออทุ่มทุ่มเทให้กับบ้านหลังนี้มากๆเพื่อแม่กับพี่สาว
อืม อ๋อ โอ้ยก็คือโชคดีอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้ออกตังค์เองพี่เคนดี้เขาจ่ายทั้งหมดเราก็เลยแบบเต็มที่เลยครับเราก็ซัดเต็มที่เลยอยากได้อะไรเราก็เลือกเลยแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็บอกให้เขาทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่เอ็ดดี้หมดไปเยอะไหมคะ
ก็คงเยอะครับ แต่ว่าเขาเขาเขาเป็นคนพี่สาวที่น่ารักมากเขาจะตามใจน้องชายมากๆอะไรเงี้ยครับคืออยากเราอยากได้อะไรเราก็แค่บอกเขาก็จะทำอะไรเงี้ยครับ
ค่ะเรา เรามีเป็นของตัวเองสักห้องนึงไหมคะในบ้านบ้านหลังนี้
ก็เอ่อห้องพี่เคนดี้แหละ
ยึด ยึดไว้
<laughs> ไม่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 มีไม่มีไม่มีก็แค่อาจจะไปแบบเอ่อเที่ยวเล่นบ้างอะไรอย่างนี้
คุณแม่ว่ายังไงบ้างคะคุณแม่แบบ
คุณแม่ก็อยากย้ายเข้าเลย คือตอนแรกอ่ะมันจะเป็นออฟฟิศ คือเขาซื้อบ้านที่เยื้องกันไปนิดนึง แล้วก็กะทำเป็นออฟฟิศ เพราะว่าเขาเขาขายของแล้วแบบเหมือนมันไม่มีที่เก็บของแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยจะขยายออกไปทำเป็นออฟฟิศ แต่ทำไปทำมา มันสวยมากอะไรเงี้ยเขาก็เลย เอ้ยเราย้ายตัวเองเข้าไปอยู่ดีกว่า เขาเขาก็คิดกันอะไรเงี้ยครับ ก็เลยก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ก็เลยจะย้ายไปอยู่ที่นั่นแทนอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้รายละเอียดนะครับ ฝากติดตามช่อง ยู แอล เอ็ม ของเรานะฮะ Just Another Home Tour ทัวร์บ้านแบบบ้านๆนะครับ ก็เราก็จะถ่ายทำกันเอง ตัดต่อกันเองแบบบ้านๆจริงๆ
อลังการอยู่นะ
<laughs> อย่าไปคาดหวังมากว่า <laughs> เออมันจะ สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เพลิดเพลินนิดนึงกันเองกันเอง
อ่าโอเคค่ะ
เอ๊ะ
ค่ะ